สวัสดีครับ ในโลกของการเมืองเนี่ยนะครับ มันมีกลไกที่ทรงพลังมากๆอย่างหนึ่ง ที่มักจะถูกใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ หรือสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำบางอย่าง เราเรียกมันว่า การโยนบาปครับ หรือการสร้างแพะรับบาปนั่นเอง วันนี้เราจะมาถอดรหัสกลเกมนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นมาเนี่ยคำถามแรก ๆ ที่มักจะดังขึ้นมาก็คือ แล้วใครผิดล่ะ ใครต้องรับผิดชอบ ดูเผินๆก็เป็นคำถามธรรมดานะครับ แต่ในสนามการเมืองแล้วแล้วก็คำถามนี้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยล่ะครับ แล้วก็มักจะมีเป้าหมายบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาไล่เรียงกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากตัวทฤษฎีกันก่อนเลย ไปดูตำราของเกมกล่าวโทษ มาดูกันว่าแพะรับบาปเนี่ยเขาสร้างกันยังไง แล้วก็จะย้อนไปดูตัวอย่างจริงในประวัติศาสตร์ของไทยเราด้วยกัน สอง กรณีนะคะ จากนั้นก็จะขยับมาดูข้อกล่าวหาในยุคดิจิทัลที่ซับซ้อนขึ้น และสุดท้ายครับ เราจะมาสรุปกันว่าทำไมการเข้าใจรูปแบบพวกนี้ถึงสำคัญมาก โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ตำราเกมกล่าวโทษ ต้องบอกว่าแนวคิดสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ การหาแพะรับบาปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่มีการวางแผน มีโครงสร้างชัดเจน เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองบางอย่าง เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงหัวใจของเรื่องกันเลย เราจะมาผ่าดูกางให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยนะคะว่า ไอ้กลไกการสร้างแพ้รับบาปเนี่ย มันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และทำงานยังไง นี่คือนิยามของมันครับ การโยนบาปทางการเมือง ก็คือการจงใจชี้เป้าไปที่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ให้กลายเป็นผู้รับผิดชอบต่อปัญหาใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้น เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของคนส่วนใหญ่ออกจากปัญหาที่แท้จริง หรืออาจจะออกจากความผิดพลาดของผู้มีอำนาจเองนั่นแหละครับ พูดง่าย ๆ ก็คือการสร้างศัตรูขึ้นมา เพื่อให้สิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำมันดูดีดูชอบธรรมขึ้นมาทันที และนี่คือพิมพ์เขียวของมันเลยครับ มันเป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนชัดเจนมากๆนะครับ ลองดูสิครับ ขั้นแรกเลยคือต้องสร้างความกลัวก่อนทำให้คนรู้สึกว่ามีภัยคุกคามอยู่ใกล้ตัว พอคนเริ่มกลัวแล้ว ขั้นที่ สอง ก็ตามมาเลยครับ สร้างภาพลักษณ์เชิงลบให้กับเป้าหมาย โดยใช้สื่อเป็นเครื่องมือหลักในการปั่นเลยค่ะ แล้วก็ไปต่อขั้นที่ สาม การเหมารวมครับ ใช้คำง่ายๆ แปะป้ายให้คนกลุ่มนั้นดูเลวร้าย เพื่อให้คนเกลียดได้ง่ายขึ้น พอสังคมเริ่มคล้อยตามแล้ว ขั้นที่ สี่ ก็คือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือครับ เพื่อจัดการเป้าหมายทำให้ทุกอย่างมันดูถูกต้องตามกระบวนการ และปิดท้ายด้วยการควบคุมสารให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย คือคุมสื่อทั้งหมด เพื่อไม่ให้มีเสียงอื่นเล็ดลอดออกมาได้ เป็นไงครับตำราเล่มนี้เนี่ยถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกจริง ๆ หนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญที่สุดก็คือ พลังของคำพูด หรือวาทกรรมเนี่ยแหละครับคำง่ายๆ สั้นๆ อย่างคำว่าผู้ไม่หวังดีเนี่ยแหละครับ มันถูกใช้เพื่อตีตรา ลดทอนความเป็นมนุษย์ของเป้าหมายทันที พอแปะป้ายนี้เข้าไปแล้ว การจะทำให้คนกลุ่มนี้กลายเป็นแพะรับบาปก็เป็นเรื่องที่สังคมจะยอมรับได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เอาล่ะครับ จากทฤษฎีที่เราเพิ่งคุยกันไป ทีนี้เราลองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์การเมืองไทยกันบ้างนะครับ ไปดูกันว่าตำราเล่มนี้เนี่ยมันถูกเอาไปใช้จริงยังไงบ้าง ผ่านสองเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นห่างกันเกือบครึ่งศตวรรษเลยทีเดียว ลองดูการเปรียบเทียบสองเหตุการณ์นี้นะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย แพะรับบาปก็คือกลุ่มผู้ประท้วงผลการเลือกตั้งครับ พวกเขาถูกแปะป้ายว่าเป็นคอมมิวนิสต์เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการใช้กำลังเข้าปราบปราม พอขยับมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป้าหมายเปลี่ยนไปครับ กลายเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยอ้างเหตุผลเรื่องความสงบสุขของสังคม จะเห็นเลยนะครับว่าถึงแม้เวลาจะต่างกัน บริบทจะต่างกัน แต่แก่นของกลไก สูตรสำเร็จ ห้า ขั้นตอนที่เราคุยกันไปน่ะ ยังคงเหมือนเดิมอย่างน่าทึ่งเลยครับ โอเคครับ จากประวัติศาสตร์ ทีนี้เรามาดูเรื่องที่ร่วมสมัยขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เป็นข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นในยุคดิจิทัลกันบ้างนะคะ ตรงนี้ต้องขอย้ำก่อนนะคะว่าข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยเป็นการสรุปเนื้อหาจากฝั่งที่เขาออกมากล่าวหา ซึ่งต้องบอกว่ามันมีความซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงไปในระดับโลกเลยทีเดียวครับ ข้อกล่าวหาแรกเนี่ยเขาพูดถึงรหัสลับที่ว่า ดื่มโกโก้ไม่ดื่มกาแฟครับ โดยอ้างว่านี่เป็นสัญญาณของการตกลงร่วมมือกับกลุ่มทุนสีเทาข้ามชาติ เพื่อจะใช้ระบบธุรกิจที่มันตรวจสอบได้ยากมากๆ หรือที่เรียกกันว่าธุรกิจมืดนั่นแหละครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงเนี่ย มันก็หมายความว่า ขณะที่เบื้องหลังมีการสร้างปัญหาที่ซับซ้อนแบบนี้ขึ้นมา เบื้องหน้าก็อาจจะมีการสร้างแพะรับบาปตัวอื่นขึ้นมา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจก็เป็นได้ครับ ข้อกล่าวหาต่อมานี่หนักขึ้นไปอีกครับ มีการอ้างว่ามีการสร้างระบบ เพื่อเข้าไปเอาผลประโยชน์จากบัญชีเงินสวัสดิการของประชาชนทั่วไป และผู้พิการเลยนะครับ โดยมีการระบุตัวเลขค่อนข้างชัดเจนว่ามีการหักเงิน และก็มีบิตคอยน์จำนวนมากที่ถูกนำไปฟอกผ่านระบบดิจิทัล ประเด็นสำคัญของข้อกล่าวหานี้เลยก็คือ มันเป็นการกระทำที่พุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดในสังคม ซึ่งเป็นกลุ่มที่อาจจะต่อสู้หรือส่งเสียงได้ยากที่สุดนั่นเองครับ และข้อกล่าวหาที่ สาม ครับ เขาบอกว่าพอเริ่มถูกจับตาในระดับนานาชาติ ถูกขึ้นบัญชีดำต่างๆ นานาเนี่ย ยุทธศาสตร์ก็เปลี่ยนไปครับ จากที่เคยเน้นเรื่องตัวเงิน ก็หันไปให้ความสำคัญกับทรัพยากรที่จับต้องได้แทน เช่นพวกแร่ธาตุหรือทองคำ โดยพุ่งเป้าไปที่พื้นที่ห่างไกลมากๆ อย่างกรีนแลนด์ หรือจุดเชื่อมต่อระหว่างจีนกับอินเดีย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการย้ายสนามแข่งขัน เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบนั่นเองครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นของข้อกล่าวหาทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือการอ้างว่ามีการนำเอาความมั่งคั่งที่ได้มาจากประชาชน ไปใช้สร้างฐานอำนาจแห่งใหม่ในต่างประเทศ โดยมีอำนาจเดิมที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว คอยเป็นกรอบป้องกันให้อีกที ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง มันก็เป็นเกมที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆนะครับ ที่อาจจะต้องมีการสร้างแพะรับบาปขึ้นมาหลายระดับเลย เพื่อปกปิดเส้นทางที่แท้จริงของเรื่องราวทั้งหมด มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งผมว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ หลังจากที่เราได้เห็นทั้งทฤษฎี เห็นทั้งตัวอย่างในอดีต และข้อกล่าวหาในปัจจุบันไปแล้วคำถามก็คือ แล้วทำไมการทำความเข้าใจรูปแบบเหล่านี้เนี่ยมันถึงมีความสำคัญกับเราทุกคนล่ะครับ นี่คือข้อสรุปที่เราสามารถเอาไปใช้สังเกตการสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวได้เลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นสัญญาณเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างศัตรูหรือภัยคุกคามขึ้นมา การใช้คำพูดง่ายๆมาแปะป้ายเหมารวมเพื่อให้คนเกลียดชัง การเล่าเรื่องแค่ด้านเดียว โดยเน้นใช้อารมณ์เป็นหลัก และที่สำคัญคือการอ้างเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อจะใช้มาตรการที่รุนแรงกับคนบางกลุ่ม เมื่อเห็นสัญญาณเหล่านี้พร้อม ๆ กันเนี่ย ก็อาจจะต้องตั้งข้อสังเกตแล้วครับว่า เอ หรือนี่อาจจะเป็นสัญญาณของเกมการโยนบาปที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้ไปขบคิดกันต่อครับ ในเมื่อเราได้เห็นตำราได้เห็นพิมพ์เขียวของเกมนี้กันไปแล้วเนี่ยคำถามก็คือ สังคมของเราจะสามารถมองเห็นการเดินเกมเหล่านี้ ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวได้ทันท่วงทีหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าขบคิดต่อไปครับ